เอาไม่ออกฮะสองพันคูณสิบเป็นสองหมื่นห้าบอกแล้วฮะโอ้ เอาดีหนึ่งพันนะฮะโอ้โหส้มเข้ากับวายฮะด้านขวาเป็นวายทั้งหมดเลยนะสู่เด้อด้านซ้ายเป็นส้มตรงกลางก็เป็นส้มอืมแบบนี้เอา
เอา ฟังสัญญาณเตือนกันหน่อยนะสู่เด้อคำเตือนห้ามเด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี และผู้ที่มีภาระทางการเงินเนี่ยทำตามโดยเด็ดขาด คลิปนี้จัดทำมาเพื่อความสนุกความบันเทิงไม่ได้มีจุดประสงค์ให้ทำตามหรือว่าลอกเลียนแบบ ให้ดูเพื่อความสนุกและความมัน อย่ามาทำตามกันเด้อสู่เด้อ
มากันแล้วเด้อสู่เด้อกับอาตี๋น้อยพารวยฮะเออวันนี้จะรวยไหมมาดูกันฮะวัวแดงสามสองไปดีกว่าเด้อสู่เด้อหมุนกันต่อไม่ต้องรออะไรกันฮะโอ้โหวายมาเต็มหน้าที่หกสิบหกฮะขึ้นมาที่ร้อยหกจุดศูนย์ฮะ เออไปกันดีเอาดิเข้าบิ๊กมาแล้วได้ไวอย่างเฮียเลย มาดิฮะมาดูกันสิว่าวันนี้ผมจะมีทรัพยากรไปซื้อชุดโกโกวาให้ลูกจ๋าไหมฮะเออ ไปกันดีฮะโอ้โหตัดกันลงมาเอาดีขึ้นมาสี่สิบจุดศูนย์นะศูนย์เด้อไปกันดีครับสิบจุดศูนย์ฮะไปกันดีประทัดสิบสองจุดศูนย์นะมากันดีสามสิบจุดศูนย์ฮะส้มไม่แรงไม่แพงไม่ชัวร์เลยนะศูนย์นะ เอาดีเข้าแต่เยียซองแดงไปครับเพื่อน อู้ขึ้นมา สองพัน แล้วนะฮะ จากยี่สิบฮะขยับปรับขึ้นมาใส่เปิดไปที่หนึ่งร้อยยี่สิบเด้อศูนย์เด้อ ไปกันต่อฮะ โอ้โหไปไม่กระโดดเลยไม่กระโดดเลย มาดี โอ้มาอีกสามร้อยหกสิบคูณสิบ ก็เป็นสามพันหกดีเพื่อนๆอ้าวดี โกโกวาโกโกสมคือคือ <laughs> เอาดี โอ้ช่วงนี้เพลงนี้มันติดหูผมมากๆเลยนะเพื่อนๆนะมาแล้วลุงจ๋าชุดชุดว่าที่หนูอยากได้ <laughs> เออมาดิฮะมาดูกันสิว่าวันนี้เนี่ยจะมาไหมชุดโกโกวาฮะ มาแรงแซงเท่าไหร่ดูกันเด้อสู่เด้อ ไปดิฮะโหยังตัดตัดโอ้โหจาก สี่พัน ตัดมาเหลือ หนึ่งพันหกร้อย แล้วก็เข้าบิ๊กไปแล้วเพื่อน มาอีก หกพัน ฮะ อ้าวดีรู้เรื่องกระเบื้องแตก มาดิฮะโอ้โหจากพันกว่าบาทนะเกือบตายแล้วทีเดียว มาอีกแล้วเด้อสู่เด้อ เอาดีไปหลักหมื่นแล้วฮะกระโดดไหมจังหวะนี้ไม่กระโดดดี ตัวหนักฮะ ไปกันดีฮะไม่กระโดดอีกแล้วโอ้ย ไม่อีกแล้วเด้อสู่เด้อ นิ่งฮะเป็นยังไงฮะกับ จี ทู กีพาเพื่อนๆได้ลองกันหรือยัง เออแล้วก็ฝากกันไว้ด้วยเด้อกับกลุ่มอาตี๋พารวยเด้อสู่เด้อ มาเข้าบิดกันไปอีกแล้วฮะ มีทั้งในกลุ่ม Facebook นะเพื่อนนะมีกิจกรรมมากมาย โอ้โหบวกขึ้นมาอีกหนึ่งหมื่นฮะส้มเต็มหน้าฮะ ไปคูณสิบดีเอาเรื่องกับเรื่องแตก เออแล้วถ้าเกิดว่าใครแล้วก็นะฮะสนใจ จะเข้ากลุ่มนะฮะมีทั้ง Telegram ด้วย ไลน์ แอดด้วยนะครับ อย่าลืมตามกันมานะสู่นะ <laughs> ไปฮะ โอ้ยยังตัดยังนิ่งกระโดดแล้วจังหวะนี้ ไม่กระโดดแต่เข้าบิ๊กไป สี่พันหกสิบห้า รู้เรื่องกระเบื้องแตกแล้วสู่เด้อ เอาดี มาฮะตอนนี้ หนึ่งหมื่นหกพัน แล้วเด้อสู่เด้อไปกันดีครับกระโดดฮะกระโดดดิ นิ่งเงียบเฉยตัดไป โอ้ยเนาะ คือประมาณว่าสุโอ้ยจะกระโดดไหมวะวันนี้ ฮะ
มาแล้วลูกชุดโกโกวาที่หนูอยากได้ใช่ไหม
อือหือ จังหวะนี้ต้องมาแล้วเออแบบนี้กระโดดแน่ฮะเพื่อนๆฮะ มาดูกันสิว่า เข้าเต็มหน้าเต็มแข้งหรือเปล่า
ที่หนูอยากได้โกโกวาที่หนูอยากใส่โกโกวา
โอ้ ไม่มาอีกแล้ว
มาแล้วลูก
แบบนี้ไม่เอาแบบนี้ไม่เอาเออ ส้มมาฮะโอ้โหส้มไม่แพงเลยอ่ะ ไม่แพงแต่คูณสิบก็เอาฮะ หนึ่งพันคูณสิบก็เป็นอีกหนึ่งหมื่นเด้อสู่เด้อมาแล้วลูกจ้าชุดโกโกวาที่หนูอยากได้ <laughs> โอ้ติดหูว่าเอาไม่ออกเลยนะสู่เด้อ เอาไม่ออกฮะ สองพันคูณสิบเป็นสองหมื่นห้าพันบอกแล้วฮะโอ้ย จี ทู กีฟนะเพื่อนๆนะ กับช่วงเวลาแหกแจกบิ๊กวินนะเพื่อนๆเออบอกแล้วห้าสิบปากว่าไม่เท่าตาเห็นนะสิบตาเห็นยังไม่เท่าลงมือจัดเองนะสู่เด้อ ไปดีฮะตัดไปก่อนฮะ ไปกันอีกฮะไปกันอีกฮะนิ่งเงียบเฉยสนิทไม่ไหวติงเลย โอ้นิ่ง โอ้ยเงียบ โอ้ยไม่มาเลยนะสู่เด้อ โอ้ยไปกันอีกดีฮะ อืมมาดิฮะ
ยกโทษให้พ่อได้ไหมลูก
เอาดีหนึ่งพันนะฮะโอ้โหส้มเข้ากับวายฮะด้านขวาเป็นวายทั้งหมดเลยนะสู่เด้อด้านซ้ายเป็นส้มตรงกลางก็เป็นส้ม เอาดีรู้เรื่องกระเบื้องแตกโอ้ตัวแพงไปแล้วว่าสี่พันทวน บอกแล้วว่าปังไม่ไหวแล้วแม่ เอาดี
ที่หนูอยากใส่
ตัดไปฮะ ประทัดมาดี
ลูก
เออกลัวแล้วว่าไหนจะเก่งนั่งเก่งก็ไม่ได้เล่นกันพอดีนะซีแล้วถ้าเกิดว่าเพื่อนๆคนไหนแล้วก็ยังไม่ได้เข้ากลุ่มนะฮะบอกได้เลยว่าลิงก์ ไลน์ แอดแล้วก็ Telegram และก็กลุ่ม Facebook อาตี๋พารวยเนี่ยผมอะแปะเอาไว้ให้ใต้คลิปเด้อสู่เด้อตามกันเข้ามาเด้อมีกิจกรรมมากมายเลยนะฮะ เออแจกเครดิตฟรีก็มี แจกทุกอย่างเท่าที่มี อ้าวนี้ มาฮะเข้าบิ๊กไปอีกแล้วเด้อสู่เด้อเข้าบิ๊กไปอีกแล้วฮะโอ้โห บอกเลยว่าวันนี้ จี ทู Gift เสียทรัพย์ให้ฉันอีกแล้วเด้อสู่เด้อ มาฮะกระโดดรอบนี้คูณสิบ ประทัดยังไม่แรงฮะประทัดยังไม่แพงเลยเพื่อนนะ อืมแบบนี้เอา เอาเรื่อง เอาเรื่อง โอ้โห ไม่คูณสิบแต่ก็ใช้ได้ เอาดี มาโอ้เปรมแล้วมือนี่นะเปรมแล้ว มาแล้วลุงจ่าเลยแหละโอ้โห มาฮะจังหวะนี้ลูกจะเอาชุดโกโกวาหรือลูกจะเอาชุด หมาชุดแมวได้หมดฮะจังหวะนี้ หกพันแล้วนะสูเด้อ เอาดีไปกันต่อฮะอีกนิดหน่อยฮะ โอ้โหเข้าอีกแล้วเพื่อนๆฮะโอ้ปังไม่ไหวแล้วแม่ปังไม่ไหวแล้วพอ โอ้ยเจ็ดหมื่นมาแล้วเพื่อนๆนะจะไปกันต่อหรือจะพอกันแค่นี้ฮะ โอ้ไปกันต่อหรือพอกันแค่นี้เพื่อนๆการพนันฮะมีได้มีเสียเพื่อนๆนะเล่นแล้วได้ต้องรู้จักพอเสียต้องรู้จักหยุด เอาเป็นว่าวันนี้ได้เจ็ดหมื่นผมอิ่มหนำสำราญแล้วนะฮะ แต่ถ้าเกิดว่าใครสนใจแล้วก็อย่าลืมเด้อสู่เด้อกลุ่ม Facebook ฮะอาตี๋พารวยเด้อ ไลน์แอดแล้วก็ Telegram กันด้วย ลิงก์ทั้งหมดอยู่ใต้คลิปนะฮะแปะเอาไว้ให้ใต้คลิปอย่าลืมเข้ามาเจอกันนะสู่เด้อวันนี้ขอตัวลาไปก่อนอย่าลืมฝากกดไลค์ subscribe กดใจกดแชร์กันด้วย ขอตัวลาไปก่อนนะสู่เด้อสวัสดีครับ